การที่ พวกเราทั้งหลาย ได้สนใจ ในการประพฤติ ปฏิบัติธรรมนั้น ก็คือ ขอให้เรามีสติ สัมปชัญญะ คือมีตัวรู้ ถ้าเราเป็นผู้ ฝึกปฏิบัติแล้ว ขอให้เราพยายาม กำหนดสติรู้ ในอิริยาบถ ทุกการกระทำของเรา ไม่ว่าเราจะยืน เดินนั่งนอน หรือ ไม่ว่า เราจะพูด หรือเราจะคิด ในขณะ ปัจจุบัน ที่ตัวเรารู้อยู่เสมอ ธรรมะทั้งหลายนั้น เมื่อพวกเราทุกคน ได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ได้ศึกษา ในตำรับ ในตำราบ้าง ก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงเข้าใจว่า ธรรมะทั้งหลายนั้น ไม่ใช่อยู่ ที่ครูบาอาจารย์ ธรรมะทั้งหลาย ไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือ แต่ธรรมะทั้งหลายนั้น มันอยู่ที่ใจของเรา ว่าใจของพวกเรานั้น จะรู้แจ้งเห็นจริง ในพระสัจธรรม ที่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถ้าเราทั้งหลาย น้อมเอาธรรมะนั้น เข้ามาฝึกเข้าเอามาประพฤติปฏิบัติ เราก็จะเกิด ความรู้แจ้งเห็นจริง ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้น ได้ทรงตรัสสอน ให้พวกเราทุกคน การที่พวกเราทุกคนนั้น จงพยายาม ศึกษาธรรมะจากครูบาอาจารย์ หรือตามตำรับตำรา ขอให้พวกเราทุกคนนั้น จงเป็นผู้ใฝ่รู้ และประพฤติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติดี ตามหลักธรรม ไม่ว่าจะเป็นข้ออรรถข้อธรรม ตรงไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเอาน้อม เอาสิ่งนั้น มาไว้ ในใจของเรา โดยมีสติ เป็นตัวรู้ และพวกเราทั้งหลาย ไม่เผลอ ปล่อยอารมณ์ใจ ใน ทุกทุกอย่าง ที่ปล่อยไปแล้ว มันเกิดเป็นกิเลสขึ้นมา ก็ขอให้เราจงรีบตั้งสติใหม่ แล้วน้อมเอาเข้ามา ให้เกิดเป็นตัวรู้ภายในจิต ภายในใจ ของพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนนั้น จงชนะความโกรธด้วยเมตตา จงชนะ ความนินทาด้วยความนิ่ง จงชนะทุกสิ่ง ด้วยความอดทน แล้วเราทุกคนจะพบแต่ความสุข ด้วยกันหมดทุกคน